ปีใหม่นี้ใครมีแผนเที่ยว Osaka เราขอแนะนำตั๋วรถไฟใต้ดิน Osaka one day pass ที่จะพาทุกคนประหยัดค่าเดินทาง ไปยังสถานที่ต่างๆใน Osaka ในราคาเพียงแค่ หกร้อยยี่สิบ เยน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการกดบัตรนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมากดตั๋วรถไฟนะคะ one day pass นะคะวันเสาร์อาทิตย์ก็ หกร้อยยี่สิบ เยนนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ กดเลือกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็กด pass one day pass วันนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็กดตรงนี้ หกร้อยยี่สิบ เยนนะคะ แล้วก็ใส่เงินลงไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนใครที่ไปเที่ยววันธรรมดานะคะ ก็กดตรง one day pass เฉยๆค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ เยนค่ะ
ได้มาแล้ว มาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ สามารถใช้ได้หนึ่งวันเลยนะคะ
พอเปิดใช้งานนะคะ วันที่ก็จะขึ้นแบบนี้เลย แล้วเราสามารถใช้ได้ถึงเที่ยงคืนวันนั้นๆเลยค่ะ